สวัสดีครับทุกท่านมา รับชมการ เรียนบาลีนะครับในช่อง YouTube กับผมมหากรภพ สีสัน สอบช่อมสอบซ่อมชั้นประโยคปฐสามนะครับ ก็มาถึงการสัมพันธ์ตัถยามังติ ภาคหกเรื่องโพธิราชกุมารดูที่แก้อัดนะครับ ก็ให้เปิดหนังสือไปเตรียมพร้อมที่จะได้มาสัมพันธ์แล้วก็ฟังการอธิบายเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นการทบทวนในเรื่องของ เอ่อการแปลไปด้วยการสัมพันธ์ไปด้วยนะครับสำหรับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่จะสัมพันธ์นั้นเช่นเดิมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้ช่อง YouTube นะครับใน YouTube ท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นสาธุอนุโมทนาหรือว่าต้องการ ที่จะให้ผมสัมพันธ์ประโยคไหนก็ แจ้งเข้ามาได้นะครับก็จะได้สัมพันธ์ไป คิดว่าจะให้ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนสุดท้ายของโพธิราชกุมารสำหรับเรื่องของการสัมพันธ์นะครับ คงเริ่มเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยนะครับ ประโยคนี้ไม่ได้มีการตั้งอัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสัมพันธ์ก็ต้องสัมพันธ์ประธานก่อนประธานก็คือสัทธานะครับขึ้นมาต่างหากทัตเสติสัทธาสยกตาในทัตเสติสัตเสติอาขยตบทกตวาจง ตถา วิเศษณะของคาถายัง ตรงนี้เดี๋ยวท่านดูในเรื่องของการแปลนิดหนึ่งนะเขาแปลว่า ในบทนะอิทะเนี่ยวิเศษณะของปเทนะครับ ปเท เนี่ยในบทนี้อิติว่ายามัง ดังนี้ตถาคาถายังในพระคาถานั้นครับนี่แปลอย่างนี้ครับ นะมันโดดไปแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะสัมพันธ์มันก็เลยต้องสัมพันธ์ เอ่อไอ้สี่ตัวนี้นะฮะตถาวิเศษณะของคาถายัง แล้วถ้าแปลแบบนี้แล้ว นะคาถายังจะสัมพันธ์เข้ากับตัวไหนครับ แน่นอนครับก็คือสัมพันธ์เข้ากับปเทนะฮะ คาถายังพินนาธาระในปเทหรือในอิทะปเท เข้ากับตัวนี้ปเทเป็นนามมันก็เลยสัมพันธ์ว่าพินนาธาระครับ ยามังสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในอิทะปเท ไม่มีการถอนไม่มีอะไรนะครับสรูปะในอิทะปเทสถาสัมพันธ์ไปแล้วนะ อัตโน แปลว่าเพราะความที่แห่งตนตัวนี้เพราะความที่แห่งสองตัวเลยนะครับเพราะความที่แห่งเพราะฉะนั้นไอตัวอัตโนนะจึงสัมพันธ์เข้ากับตายะสองตัวนี้นะฮะ อัตโนพินาธาระใน ธรรมมิสรตายะและเทศนากุศลตายะ ธรรมิสรตายะและเทศนาโกศลตายะ เหตุ ใน ทัสเสติ ในกิริยาคุมภาคไปเลยนะครับจะสองศัพท์ปทะสมุจยัตถะเข้ากับ ธรรมิสรตายะและเทศนากุศลตายะ เอวะศัพท์อวทารณะเข้ากับจะ บทหน้าหรือจะศัพท์หน้า คือเวลาสัมพันธ์ถ้ามันมีเอวะอยู่หน้านะฮะ เราก็บอกว่าจะศัพท์หน้า ก็ให้รู้ว่าจะสัมพันธ์เข้าศัพท์ตัวหน้านะครับ ตีนังวิเศษณะของวยานังวยานังนิทารณะในอัญญตรังวยัง อัญญตรังวยังนิทารณียะ อัญญตรังวิเศษณะของวยังวยังอวุตกรรมะใน กัตตวา เออไม่ใช่ อาวยังอวุตกรรมะในทัสเสติ ยามังสรูปะในอิติอิติสัพ อาการะในกัตตวาครับก็นี้ ตามปกตินะฮะ อู้สัมพันธ์ยากครับคือต้องแปลให้ได้ก่อนเลยจึงจะสัมพันธ์ได้นะ ตัดสมาเหตุในเวทิตโพ เอวังสัพกิริยาวิเศษณะในเวทิตโพเอถะ ก่อนนึกอะไรไม่ออกก็ปะเทครับ เอถะวิเศษณะเอถะ วิเศษณะ ของคาถายัง คาถายังพินนาธาระในอัตโถอันว่าเนื้อความในพระคาถานี้นะ คาถายังพินนาธาระในอัตโถ เอ๊ะผมสัมพันธ์ประธานไปหรือยังยังนะเอาใหม่เอาใหม่ตัดสมาเหตุในเวทิตโพ อัตโถวุตกรรมะในเวทิตโพ เวทิตโพ กิตบทกรรมวาจกเอวังสัพกิริยาวิเศษณะในเวทิตโพ เอทาวิเศษณะของคาถายังคาถายังพินนาธาระในอัตโถ เข้าเลขในไปครับสเจสัปปริกัปปะทะ ประโยคแรกจบนี้นะครับบุคโล เสียกตาในชานายะ ชานายะอาขยตบทกตุวาจกอัตตานังอวุตกรรมะในชานายะปิยัง สัมภาวนะในชานายะ ต่อไปครับปุคโล เสียกตาในรักขยะกิริยาสองบท เข้าตรงนี้นะครับ ปุคโล เสียกตาในรักขยะกิริยาสองบท เอางี้ดีกว่าเฉพาะประโยคนี้มันเป็นประโยคยากและท่านสังเกตดูให้ดีนะแปลก่อนดีกว่า อันว่าบุคคลพึงรักษา ซึ่งตนนั้นกัตวานกระทำให้เป็นผู้อันตนรักษาดีแล้ว คือว่า มันมีคือว่าคือว่าก็คือมันไขจากรักขยะเนี่ย ไปหา ยะถาโสอัตตานังรักขายะ ขายยาวครับ คือว่านี่ก็คือรักขายะนางสุรกิตัง เอ่อ ไม่ใช่ไข เขาเรียกว่าอะไรนะ วิวริยะนะวิวริยะในยะถาโส สุรกิโตโหติเอวันตังรักขยะ ยะถาโสสุรกิโตโหติเอวันตังรักขยะวิวรณะอันนี้คือไขเขาเรียกว่าไข นะครับ เพราะฉะนั้นแปลตรงนี้ก็ถามว่ายากก็ยากนะครับบุคโลเสกตาในรักขยะกิริยาสองบทรักขยะกิริยาสองบทอาขยตบทกัตวาจบ นางวิเศษณะของอัตตานัง อัตตานัง อวุตกรรมะในรักขยะ สุรักขิตัง วิกติกรรมะในกัตวา กัตวาสมานะกาลกิริยาในรักขยะ ครับ ต่อไป ก็ ไขไปก่อนครับรักขยะนางสุรักขิตังวิวริยะในยะถาโสสุรักขิโตโหติเอวันตังรักขยะยะถาโสสุรักขิโตโหติเอวันตังรักขยะวิวรณะ โสวิเศษณะ ของ โสวิเศษณะของปุคโล ปุคโลเสกตาในโหติโหติอาขยตบทกัตวาจบ ยะถาสัพ ปการถะโดยประการใดนะครับ สุรคิโต วิกติกตาในโหติ เอวังสัพ ปการถะ เอวังสัพปการถะ ตัง วิเศษณะของอัตตานังอัตตานัง อวุตกรรมะในรักขยะ อ่าแค่นี้นะครับ สัมพันธ์ยังไม่เห็นเงื่อนเหนือเงื่อนใต้นะ อูก็เรียกว่า ยากนะครับยากอยู่ตรงนี้ ต่อไปครับสเจสัพปริกัปปะทะ ปุคโลเสยกตาใน ในไหนครับในณรักติ นะสัพปฏิเสธะในรักติรักติอาขยตบทกัตวาจบ ตัทธะ ตัทธะตัวนี้นะครับ ตัทธะ วิเศษณะ ของปุคเลสุ ปุคเลสุ นิทารณะในปุคโล ปุคโลนิทารณียะ คิหี วิกติกตาในสมาโน สมาโน ก็ดี นะวสันโต ก็ดี วิหารันโต ก็ดี อภันตรกิริยาของปุคโล สามตัวเลยครับสัมพันธ์รวดเดียวเลย เข้าเลขนายซ้อนนะอาหังเสกตาในรักขิสามิรักขิสามิอัคยตบทกตวาจกอัตตานังอวุตกรรมะในรักขิสามิ อิติสัพอาการะในจินเตตวา จินเตตวาปุพพกาลกิริยาในปวิสิตวาอุปริ นะเข้ากับนามพินาธาระใน ปาสาทตะเล ปาสาทตะเลวิสยาธาระ ปะวิสยาธาระในคับพังสุสังวุตัง วิเศษณะของคับพังคับพังสัมปาปุนิยกรรมะในปวิสิตวาปวิสิตวาปุพพกาลกิริยาในวสันโต สัมปันนะรุกโขวิกติกตาในหุตวาหุตวาสมานะกาลกิริยาในวสันโตปปชิโต วิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานะกาลกิริยาในวิหารันโต สุสังวุเต ก็ดีปิทหิตะ ทวารวาตปาเนก็ดีวิเศษณะของ เลเนเลเนวิสยาธาระในวิหารันโต ทีนี้ก็มาเอาปิครับ ปิสองสับอเปคทะ เข้ากับ นะปิสองสับอเปคทะเข้ากับคือมันแปลว่าก็ดีเนี่ยก็ดีหมายความว่า มาตั้งแต่ต้นเลยครับเนี่ยครับอเปกถะเข้ากับขิหีสมาโนอัตตานังรกิสามิอุปริปาสาทตะเลสุสังวุตังคัพเพวิสิตวา สัมปันนรุโขหุตวาวสันโตและปปชิโตหุตวาสุสังวุเตปิทะหิตะทวารปาเนเลเน วิหารันโต อัตตานังอวุตกรรมะใน นรคติ เอวะสัพอวทารณะเข้ากับรคติอ่านะครับโอ้ยากครับยากยากยาก ปณสัพปขันตระโชตวะตกะนะส่วนว่านะปขันตระโชตกะปุคโลเสียกตาในรคติรคติอาคยตบทกตวาจบ ขิหีวิกติกตาในสมาโนสมาโนก็ดีกโรนโตก็ดี อาปัจชันโตก็ดีอภันตรกิริยาของปุคโล ยะถาพลังกิริยาวิเศษณะในกโรนโต ทานะ ศีลาทีนิวิเศษณะของปุญญานิปุญญานิอวุตกรรมะในกโรนโตปปชิโต ปปชิโตวิกติกตาในสมาโน สมาโนอภันตรกิริยาของปุคโล วาสองศัพท์นิปาตะสมุหะ วัตตปฏิวัตตปริยติมนสิการเรสุ พินนาธาระในอุสุกังซึ่งความขวนขวายในนะครับอุสุกังอวุตกรรมะในอาปัจชันโตอาปัจชันโตสัมพันธ์ไปแล้วนะอัตตานังอวุตกรรมะใน รัคติ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับ เข้ากับรัคตินะครับ ก็อันนี้สัมพันธ์ให้ดูพอเป็นแนวทาง แต่ที่สำคัญของเรื่องของการสัมพันธ์ก็คือจะต้องแปลให้ได้ คือตราบใดที่ถ้าเราแปลไม่ได้นะฮะหรือแปลแล้วไม่เกิดความเข้าใจเวลาไปสัมพันธ์ มันก็จะไม่เข้าใจนะฮะต้องแปลอ่านซ้ำหลายๆรอบแล้วก็ตีความหมาย ให้ได้ ครับสำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้ตอนนี้เรื่องสุดท้ายของโพธิราชกุมารก็ ตอนสุดท้ายของโพธิราชกุมารก็เอวังจบแล้วสงสัยตรงไหนบ้างสามารถที่จะถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับอยากจะให้คอมเมนต์เยอะๆนะครับในช่วงนี้ก็อยากให้คอมเมนต์เยอะๆก็แสดงความคิดเห็นมา ตลอดจนถึงจะให้แปลในเกณฑ์ไหนประโยคไหน นะก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นี่สำคัญมากครับผม มีความประสงค์จะให้ท่านขอละหนึ่งไลค์ถ้ามีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะได้แชร์ไปไหนก็ขอความกรุณาแชร์ด้วยนะครับสวัสดี สำหรับวันนี้นะครับ กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ